สวัสดีครับ ผมนายแพทย์จักริดจูห้องครับ เป็นอาจารย์สำนักวิชาแพทยศาสตร์ แล้วก็เป็นแพทย์ประจำคลินิกตาของโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ครับ เป็นเฉพาะทางทางด้านจักษุวิทยาครับ แล้วก็อนุสาขาจอประสาทตาและวุ้นตาครับ ที่คลินิกเราเนี่ยมีเครื่องมือการตรวจที่ทันสมัยนะครับในระดับโรงเรียนแพทย์ครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องถ่ายภาพจอประสาทตาแบบ Ultra Wide Field ที่สามารถตรวจได้โดยไม่ต้องขยายม่านตานะครับเครื่อง โอ ซี ที สำหรับสแกนดูกายวิภาคจอประสาทตา รวมไปถึงเครื่องตรวจระบบการไหลเวียนเลือดจอประสาทตา หรือว่าที่เรียกว่า โอ ซี ที เอ เรายังมีบริการการฉีดสีเพื่อดูความผิดปกติของจอประสาทตาที่เรียกว่า Fundus Angiography นอกจากนี้เรายังสามารถตรวจคลื่นไฟฟ้าจอประสาทตา หรือว่าเครื่อง อี อาร์ จี แล้วก็ Multifocal อี อาร์ จี ได้อีกด้วยครับ นอกจากนี้เรายังมีการทำเลเซอร์เพื่อการรักษาโรคทางตาได้ทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นเลเซอร์ขัดถุงหุ้มเลนส์เลเซอร์เจาะรูระบายความดันตา รวมไปถึงเลเซอร์จอประสาทตาด้วย จุดเด่นของคลินิกตานะครับของศูนย์การแพทย์วลัยลักษณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือการรักษาโรคต้อกระจก ซึ่งเรากำลังจะทำเป็นศูนย์ต้อกระจกเนี่ยของภาคใต้ เนื่องจากว่าเรามีเทคโนโลยีที่ทันสมัยในการดูแลคนไข้ที่ซับซ้อน หรือว่าคนไข้ที่ต้องการใส่เลนส์พรีเมียม ปัจจุบันเรามีเครื่องวัดเลนส์ที่เป็น standard คือเครื่อง ไอ โอ แอล Master เจ็ดร้อย แล้วก็เครื่องที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่ชื่อว่า Argos ที่เรายังเป็นที่แรกในประเทศไทยนะครับที่ integrate ระบบการวัดเลนส์จากคลินิกผู้ป่วยนอก แล้วก็เชื่อมไปยังห้องผ่าตัดโดยตรงนะครับ ที่เรียกว่า Alcon Vision Planner ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดความผิดพลาดในการเลือกเลนส์แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการผ่าตัด เรายังมีระบบการผ่าตัดต้อกระจกที่ทันสมัยนะครับที่เรียกว่า Advanced Cataract System ก็คือมีการใช้ Digital Marker ในคนไข้ที่ต้องใส่เลนส์แบบแก้ไขสายตาเอียง หรือว่าใส่ Premium Lens ต่างๆ แล้วก็ระบบการวัดเลนส์แบบ Real Time ในระหว่างการผ่าตัดนะครับที่เรียกว่า Intraoperative Aberrometry ทำให้สามารถผ่าตัดเคสที่ซับซ้อนโดยเฉพาะเคสที่ต้องการความแม่นยำสูง เช่นคนไข้ที่เคยทำเลสิกมาก่อน เคยทำ refractive surgery มาก่อนครับ ที่นี่เนี่ยเรามีให้บริการ สอง ส่วนหลักๆครับ ส่วนแรกเนี่ยก็คือการให้บริการตรวจผู้ป่วยนอกครับแล้วก็ส่วนที่สองก็คือการผ่าตัดรักษาโรคทางจักษุวิทยาที่ซับซ้อน ในส่วนของการรักษาโรคทางจักษุวิทยาผู้ป่วยนอกเนี่ยเราก็จะรักษาโรคทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของต้อเนื้อต้อกระจกต้อหินตาแห้งเป็นต้น ในส่วนของโรคทางด้านจอประสาทตาที่ซับซ้อนเนี่ยของเราเนี่ยก็สามารถให้การรักษาได้ทุกโรคไม่ว่าจะเป็นโรคจอประสาทตาเสื่อมวุ้นตาเสื่อมนะครับจอประสาทตาที่มีเบาหวานขึ้นตาผังผืดขึ้นจอประสาทตาเป็นต้นครับหมอก็จะออกตรวจเป็นคลินิกเฉพาะทางด้านจอประสาทตาทุกวันจันทร์ครับเวลาบ่ายโมงถึงสี่โมงเย็นสำหรับคลินิกตรวจตาทั่วไปครับหมอออกทุกวันพฤหัสเวลาแปดโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็นครับแล้วก็ออกคลินิกนอกเวลาทุกวันพฤหัสเช่นเดียวกันครับห้าโมงเย็นถึงสองทุ่มครับโรคทางตาโดยส่วนใหญ่นะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเกิดในคนไข้ที่เป็นผู้สูงอายุนะครับก็จะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าที่ลูกหลานเนี่ยพามาอันแนวคิดของคลินิกเราเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นของคุณหมอพยาบาล technician ผู้ช่วยพยาบาลเนี่ยก็จะเหมือนกันเลยก็คือว่าเราจะดูแลคนไข้ทุกคนที่มาเนี่ยให้เหมือนกับครอบครัวของเราเองครับ